เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกันอีกเช่นเคยกับรายการ รายการ unbox กล่องสุ่มนะครับ นี่ รอบนี้แหละเราได้ของดีของดังมาครับ นี่เลย กล่องสุ่มลูฟี่นั่นเองนะ นี่ก็คือตัวละครทั้งหมดนะครับ ก็จะมีลูฟี่นะ ทุกร่างเลยทุกเกียร์เลยนะ แล้วก็จะมีนี่ นี่ครับ สุ่มตัวแรตัวนี้ นี้จะเป็น รู้สึกว่าจะเป็น เอ่อ ลูฟี่เกียร์ห้านะ นี่ ราคาก็แบบเกือบแต่หลักหมื่นเลยทีเดียว ตัวเนี้ย จากราคากล่องนะ เนี่ย ห้าร้อยกว่าเอง ถ้าเปิดได้คือแบบคุ้มอ่ะ อัตราการออกของมันนะ ก็จะอยู่ที่ประมาณนี่นะ นี่ครับ หนึ่งต่อยี่สิบสี่ อ่า อ่า ก็ไม่รอช้านะ แกะกันเลย เอากล่องไหนดีก่อน ขวาร้ายซ้ายดี แกะขวาก่อน อืม แกะแล้ว แกะแล้ว อืม เราไม่เก็บกล่องนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะฉีกแหลก เออมาแล้วครับ ตัวแรก จะได้เกียร์ห้าหรือไม่ อ่า มาแล้ว อืมเฮ้ย กล่องนี้เป็น โอ้ เกียร์สามนะครับ อ่า ลูฟี่เกียร์สาม เดี๋ยวถอดออกมาให้ดูก่อน อ๋อ นี่นะครับ ลูฟี่เกียร์สาม นี่ก็จะเหมือน มีอนาโตมีนะ ครึ่งตัว แล้วก็จะเป็นอีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็น เนี่ยโมเดลรูปแบบภายนอกเลยนะครับ นี่ มีฐานให้ยืนด้วยนี่นะครับฐาน ใส่ฐานก่อน อ่า นะครับ เรียบร้อย ลูฟี่เกียร์สามนะ ให้ดูอย่างเร็วๆ ปุ๊บฟับปุ๊บฟับ ในกล่องก็จะมีการ์ดอีกนะครับ เกียร์ทรีนะ วันพี อันนี้เหมือนจะได้ของแถมด้วยนะครับ โอเค เก็บไว้ก่อน อ่า ไปแล้ว ลูฟี่เกียร์สามนะ ตัวแรก ไปตัวต่อไปกันเลย กล่องนี้นี่ต้องเกียร์ห้าแล้วนะ ต้องเกียร์ห้านะ กล่องนี้ อืม เอา <laughs> เกียร์สามเหมือนกันครับ โอ้โห โอ้ย อะไรมันจะแม่นขนาดนั้นนะ เกียร์สามสองตัวเลยนะ ก็ว่าอยู่อะตอน ตอนหยิบมารู้สึกว่ามันเบาเท่าๆกันเลยนะ เป็น ตัวที่เบาที่สุดในร้านเลยนะครับ กล่องที่เบาที่สุดเลยนะ ทุกอย่างก็เหมือนกันเป๊ะ นี่ ก็รอบนี้นี่ก็ถือว่าเกลือใช้ได้เลยครับ เราได้ตัว เกียร์ห้ายังไม่ได้แล้วเนี่ย คือยังได้ตัวซ้ำอีกอะ เยี่ยมจริงๆใส่ฐานให้มันก่อน อึ๊บ อ่า โอเค นี่นะ เกียร์สาม สองตัวเลยนะครับ อ๋อ ประกอบเข้ากันได้ด้วย อ่า นี่ หมดละ อ่ะ รอบนี้ก็ถือว่าเกลือโคตรๆนะครับ ไม่ได้เลย อ่า ไม่เคยเปิดได้ตัวแรงกับเขาเลยนะ หวังว่าจงคงจะมีสักวัน โอเค งั้นคลิปนี้ก็ แค่นี้ครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าๆ ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาเปิด กดติดตามกันด้วยนะ <laughs> บ๊ายบาย